รสนิยมแบบ Fetish ความใคร่เฉพาะจุด คืออะไร มีแบบไหนบ้าง แล้วสิ่งที่เราชอบอยู่มันคือ Fetish ไหมนะ คลิปนี้มีคำตอบ Fetish เนี่ยมันเป็นรสนิยมทางเพศอย่างหนึ่งที่แบ่งแยกย่อยได้หลายอย่างมากๆ แต่ก็แบ่งแบบกว้างๆได้สองแบบก็คือ ความใคร่ต่อวัตถุ อย่างเช่นเสื้อผ้า ถุงน่องตาข่าย ลูกโป่ง การแต่งชุดต่างๆเลียนแบบเพื่อกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ กับอีกแบบหนึ่งก็คือการคลั่งไคล้อวัยวะบางอย่าง อย่างเช่น เท้า รักแร้อะไรอย่างเงี้ย มีงานวิจัยทางจิตวิทยาเขาบอกว่าคนที่มีรสนิยมแบบเนี้ยมีความคลั่งไคล้เท้าถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ปกติแล้วเนี่ยเซ็กกับจินตนาการมันเป็นของที่คู่กันเพื่อกระตุ้นความรู้สึก แต่ Fetish มันเป็นจินตนาการเฉพาะบุคคลเท่านั้นเลยแหละ แต่บางครั้งจินตนาการก็เหนือเกินกว่ามาตรฐานของสังคมทั่วไป และจินตนาการหรือความคลั่งไคล้นั้นก็ไม่ได้ส่งผลเสียกับร่างกายหรือจิตใจ และก็ไม่ถือว่าเป็นอันตรายตามคู่มือวินิจฉัยและสถิติของผู้ที่มีความผิดปกติทางจิต โดยสมาคมจิตเวชศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาเขาบอกเอาไว้ว่า Fetish ไม่ใช่โรคจิต แต่เป็นรสนิยมทางเพศอย่างหนึ่ง เหมือนการที่เป็น แอล จี บี ที คิว เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ Fetish ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานทางร่างกายหรือว่าจิตใจ ไม่ว่ากับตัวเองหรือคนอื่น หรือเป็นการบังคับขืนใจโดยที่ไม่ได้รับการยินยอมจากอีกฝ่าย จะถือว่าคนนั้นเป็นจิตเวชที่ต้องได้รับการรักษา และนี่คือตัวอย่างประเภทของ Fetish คลั่งไคล้ในเสื้อผ้าบางประเภท ชอบการ role play ชอบการสวมบทบาท ใส่เครื่องแบบอาชีพต่างๆ แล้วก็สวมบทบาทเพื่อใช้ทักษะอาชีพนั้นๆ อย่างเช่น สวมชุดคุณหมอหรือพยาบาลเซ็กซี่เซ็กซี่ แล้วก็ไปฉีดยาให้อีกฝ่าย แค่นี้ก็กระตุ้นอารมณ์ทางเพศเขาได้แล้ว คลั่งไคล้ในเท้าหรือว่าข้อเท้า ชอบใช้เท้าเป็นส่วนหนึ่งในการมีเพศสัมพันธ์ หรือการใช้เท้าของอีกฝ่ายช่วยตัวเอง ไปจนถึงการเล้าโลมหรือว่าการเลียเท้า หรือรู้สึกฟินเวลาเห็นขาอ่อนไปจนถึงเท้าก็ได้ คลั่งไคล้กับรักแร้ ชอบซุกหน้าไปกับรักแร้แล้วก็สูดดม บางคนอาจจะชอบรักแร้ที่ไม่มีขน แต่บางคนก็ชอบขนรักแร้มากๆ ยิ่งถ้ามีกลิ่นยิ่งชอบ คลั่งไคล้ในอาหาร ชอบใช้อาหารเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมทางเพศ อาจจะวางหรือว่าราดเครื่องดื่มบนร่างกาย หรือว่าให้คนอื่นมากิน หรือว่าเลียอาหารที่อยู่บนร่างกายของเรา แถมอาหารและก็สมุนไพรบางอย่าง มีคุณสมบัติช่วยกระตุ้นอารมณ์ทางเพศด้วยนะ คลั่งไคล้กระจก ชอบมีกิจกรรมทางเพศหน้ากระจก หรือว่าชอบช่วยตัวเองหน้ากระจก ไม่ว่าจะกับคนอื่น หรือว่ากับคนเดียวก็ตาม คลั่งไคล้คนใส่แว่น มีอารมณ์ทางเพศกับคนใส่แว่น ชอบให้อีกฝ่ายสวมแว่นตาหรือว่าแว่นกันแดด อหว ตดดค คือจริงๆ Fetish มันมีอีกหลายประเภทมากๆเลย ไม่ว่าจะคลั่งไคล้สะดือ ชอบที่จะได้ยินเสียงอ้วก หรือว่าชอบที่จะถูกจักกะจี้ หรือว่าบางคนก็อาจจะมีรสนิยมที่ชอบสิ่งธรรมดาธรรมดา อย่างเช่นชอบเห็นหน้าอกใหญ่ๆ ชอบเห็นซิกแพคของผู้ชายอะไรประมาณเนี้ย รสนิยมทางเพศของแต่ละคนแตกต่างกัน ทุกคนมันมีความชอบเป็นของตัวเอง ถึงแม้ว่าเซ็กจะเป็นเรื่องของคนสองคน แต่รสนิยมทางเพศมันก็มีหลากหลายถูกปะ และ Fetish เนี่ยก็เป็นคำที่นิยามสิ่งต่างๆเหล่านั้น เป็นคำนิยามรสนิยมทางเพศที่แยกยิบย่อยความชอบของแต่ละคนนั่นเอง ไหน ใครมีความชอบในสิ่งแปลกๆบ้าง ลองคอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อย